สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจทำการเกษตรทุกท่านครับวันนี้ทางสวนเกษตรวันหยุดก็จะพาพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้รับชมทุกท่านนะครับ มา ปลูกต้นไม้ในกระถางกันนะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็มีดังนี้นะครับ อันนี้เป็นดินที่ผสมแล้วนะครับ ดินที่ผสมแล้วก็คือ ดินสองส่วนแกลบเก่าสองส่วน แล้วก็ขี้วัวหนึ่งส่วนนะครับในการที่จะผสมดินปลูกต้นไม้นะครับ เป็นขี้วัวเก่านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดมีแหนแดงแห้งก็เอาผสมแหนแดงไปด้วยนะครับ เพื่อให้มีธาตุอาหารเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อันต่อมาก็คือ กระถางไอ้ตะกร้านะครับ ตะกร้านี้ผมซื้อมาใบละยี่สิบบาทครับ แต่ว่าถ้าท่านใดจะใส่ ตะกร้าใหญ่ก็ ไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะว่าถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นปลูกพวกมะม่วงขนุนพุทราอะไรประมาณนี้นะครับ จะปลูกในกระถางที่ใบละประมาณ ร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใบละยี่สิบบาทนะครับ ผมจะปลูกในตะกร้านะครับ ถ้านานไปเนี่ยถ้ารากเขาเต็มเข่งแล้วเนี่ยผมก็จะเอาลงดินนะครับ ตัวนี้ถ้าถ้าท่านใดที่จะปลูกแบบในระยะยาวไม่ต้องเปลี่ยนเข่งเลยเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ เข่งใบใหญ่ไปเลยนะครับ ใบละร้อยกว่าบาทไปเลยครับ ปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้นานหลายปีครับ ต่อมาก็จะเป็นกระถางนะครับ อันนี้เป็นกระถางกระถางเบอร์ไหนก็ได้นะครับ ถ้าเข่งใหญ่ก็ใช้กระถางเบอร์ใหญ่ครับ ถ้าเข่งเล็กก็ใช้เบอร์เล็กลงมานะครับ เพื่อเอาไว้รองต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นต้นพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นต้น มะนาวนะครับ เป็นมะนาวพันธุ์แป้นสุกลพัฒน์นะครับ ซึ่งเป็น สายพันธุ์หนึ่งที่ออกมา ไล่เลี่ยกับแป้นสุขประเสริฐนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ มีการจดทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรถูกต้องนะครับ พอดีผมไปได้มาจากเพื่อนที่เพื่อนที่รู้จักกันนะครับ เป็นเป็นเจ้าของสายพันธุ์โดยตรงนะครับ ตอนนี้ ก็ขอเข้ามาไม่ซื้อไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ขอเข้ามาได้ต้นหนึ่งนะครับ โดยมะนาวแป้นสุกลพัฒน์นะครับ จะมีลักษณะเด่นก็คือว่ายิ่งเก็บไว้นานครับ น้ำยิ่งมากแล้วก็น้ำเนี่ยจะหอมเหมือนมะนาวพื้นบ้านเลยนะครับ ตอนนี้เป็นลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ ที่ผมได้ที่ผมได้ชิมมานะครับ ตามที่เจ้าของสายพันธุ์เขาแนะนำมาผมก็เลยเอาเอามาชิมประมาณสักสิบลูกเนี่ยก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่านะครับมะนาวพันธุ์เนี่ยนะครับ ยิ่งเก็บไว้นานน้ำยิ่งเยอะแล้วก็น้ำก็ยิ่งหอมนะครับตอนนี้ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาเนี่ยกระถางเนี่ยนะครับลงในตะกร้านะครับ ลงในตะกร้าแบบนี้นะครับ ใน ในกระถางที่อยู่ในตะกร้านะครับเมื่อเราเอาลงไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่เราเอากระถางลงในตะกร้าเสร็จแล้วเนี่ยครับภายในกระถางเนี่ยไม่ต้องเอาพวกเศษฟางหรือเศษพวกขุยมะพร้าวมะพร้าวสับเนี่ยไม่ต้องไปใส่นะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการให้ กระถางนี้เป็นที่ ให้อากาศระบายเพื่อให้รากของเขาเนี่ยเติบโตได้ดีในกระถางนี้นะครับพอใส่กระถางเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ใส่ดินปลูกในกระถางเลยครับ หลังจากที่เราใส่ดินลงไปแล้วนะครับ ในการใส่ดินเนี่ยเราจะใส่ดินให้สูงกว่าระดับกระถางที่อยู่ข้างในเนี่ยประมาณสักหนึ่งข้อมือนะครับ เพื่อไม่ให้รากของต้นที่ต้นไม้ที่เราจะปลูกเนี่ย ติดกับกระถางจนเกินไปนะครับ เนื่องจากว่า จะให้รากเขาเนี่ย ตั้งอยู่เหนือกระถางที่เรารองไว้ด้านล่างเนี่ยนิดนึงนะครับ ครับ ครับหลังจากนั้นเราก็เอาต้นไม้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยเอาลงปลูกนะครับ ต้นไม้ที่เราจะปลูกนะครับ ถ้าระดับของดินที่ต้นไม้ที่เราจะปลูกเนี่ย มันสูงเกินเกินกระถางขึ้นมาเนี่ยเราก็เอาดินด้านล่างออกนะครับ หรือว่าถ้ากระถางที่รองเนี่ยมันสูงเกินไปทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันสูงเกินปากเข่งเนี่ยนะครับ เราก็เปลี่ยนกระถางออกนะครับ ให้กระถางเล็กลงเพื่อให้ ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยอยู่ในระดับของปากเข่งเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราเอาต้นไม้ลงปลูกแล้วนะครับ เราก็ทำการเอาดินมาใส่เพิ่มอีกนะครับครับหลังจากที่เราเอาดินใส่เข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดินก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณปากเข่งนะครับ หรือว่าเราก็ทำให้มันดุนขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ยดินอาจจะยุบลงได้นะครับ ก็เราก็ใส่ให้มัน ขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับ ใส่ดินประมาณนี้นะครับ ให้สูงจาก ปากเข่งขึ้นมาเนี่ยสัก สองสาม เซนนะครับ ประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาเรารดน้ำเนี่ยดินก็จะยุบลงไปส่วนหนึ่งก็จะพอดีกับปากเข่งนะครับ ในการปลูกต้นไม้นะครับ ถ้าหากต้นไม้ต้นโตนะครับ ที่ต้นที่เห็นเนี่ยเป็นต้นเล็กนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้ที่มีขนาด โตแล้วก็สูงกว่านี้นะครับ ให้ท่านหาไม้ไม้ไผ่นะหรือว่าไม้อะไรก็ได้นะครับเอาไม้ตัวนี้นะครับ มาขวางกับเข่งไว้ แล้วก็ ผูกไม้ตัวนี้กับต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ เนื่องจากว่าไม้ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการกันลมนะครับ เวลาที่ลมมาในการที่จะป้องกันต้นมันโยกไปโยกมาทำให้รากเนี่ยมีปัญหาได้นะครับ ไม้ตัวนี้นะครับจะใช้ในการกันต้นไม้โยกเนื่องจากว่าลมพัดไปพัดมานะครับสำหรับต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นะครับ หรือว่าต้นไม้ที่มีความสูงพอสมควรนะครับ กรณีที่เราปลูกแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าลมมาเนี่ยจะทำถ้าผูกไม้ตัวนี้ไว้นะครับ ก็จะทำให้ต้นไม่โยก แล้วก็รากของเขาก็จะได้ เติบโตได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการกระทบของรากนะครับ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำปกตินะครับ ไม่มีอะไร ถ้าเราทำไว้ในบ้านนะครับก็ตั้งไว้บนพื้นปูนนะครับ ถ้าอยู่ในดินในสวนเนี่ยเราก็หาอิฐหาอะไรมารองก้น เนื่องจากว่า ถ้าเขาโตมาเนี่ยรากเขาอาจจะยังลงดินเวลาเราเคลื่อนย้ายกระถางเนี่ยอาจจะลำบากนะครับ เราก็ เอาหาอิฐหาอะไรนะมารองก้นเข่งนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งประโยชน์ของอิฐก็คือว่า จะทำให้รากไม่ลงดินเนี่ยพอรากไม่ลงดินปั๊บ อาหารที่เราให้กับพืชเนี่ยที่อยู่ในเข่งเนี่ย รากของพืชถ้าไม่ลงดินเนี่ยเขาก็จะกินอยู่ภายในเข่งเนี่ยทำให้ต้นไม้เนี่ยได้รับสารอาหารเต็มที่แล้วก็โตเร็วนะครับครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทางสวนเกษตรวันหยุดของเรานำมาฝากพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้สนใจในการปลูกต้นไม้ทุกท่านนะครับครับท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรและก็ทุกท่านที่รับชม จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ